1 2 3 4 5 คุณโยมนะครับ นิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาที่สวนทุเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นสวนมังคุดก่อนนะครับ นี่นะครับเจ้าของสวนนะครับ ไม่ใช่รูปนี้นะครับ
อยู่เบื้องหลังครับ ผมเป็นเพื่อนครับ
ไปดูเรียกเป็นตาด้วยวัน เป็นสวนทุเรียนในสวนมังคุดนะครับนี่ อ๋อ
พ่อเทศบอกว่าบ่ต้องเอาหลายเอาพอมีพอกิน ทานก็ให้ทานทานน้ำคนน้ำหยังมันก็ได้บุญเบิดแล้วแต่ใจเฮาทานเป็นว่า
โอ้
พ่อเพิ่นเสียหนูก็ยึดแต่เล็กแต่น้อยก็เฮ็ดตามพ่อว่าพ่อสอนค่ะ
อันนี้พ่อเฮ็ดไว้ให้เลย
พ่อเฮ็ดไว้ให้ค่ะพ่อเป็นผู้ตั้งเขาโน่นนี่พ่อพามาเฮ็ดก่อนหมู่เลย
ดูแบบ เย็นๆนี่ดิ ค่อยเฮ็ดเอานะครับบ่ได้เฮ็ดหวังนะครับ เฮ็ดล่องถือล่องถืออันนี้ล่องกอง
ยังมีหน่วยอยู่ตัวนี้เนาะ อยู่ทั้งบนนี่ ต้นลองกองนะครับ นี่เพิ่งจะเห็นต้นนะครับ นี่ปกติเห็นแต่ลูก
เคยเห็นแต่มันจะได้ถวย
อ๋อ <laughs> ดีพ่อกัน
หมดยามแล้ว
ไม่เคยเห็นในต้น
ได้ค่ะ
ลองกอง
นี่ค่ะมันก็ยังมีปลาปลาย
อ๋อยังลูกมันยังอยู่เนาะ
ไม่เด่นเลย
มันเริ่มออกมาแต่เดือนใดนี่ประมาณนี่ฮึ
อุ้ยลูกขายมาตั้งแต่พฤษภาแล้วค่ะ
ขายมาถึงพฤษภาเนาะ โอ้นะครับ ออกลูกมาแต่พฤษภาโน่นนะครับ ลองกองนะครับ
เห็นดู
เด้อนะครับ
ลูกว่า
อ๋อ
แต่ง
อันตรายที่สุดกับมองนี่ละพื้นนี่ละ
แต่ว่าเป็นพลาดนะครับ เป็นพลาด
มายมชิดติ เด้อวันนี้คุณโยมนะครับ พามาชมสวนนะครับ นี่บ้านสวนโดยตรงนะครับ อ๋อ พื้นดินดีนะครับ ปลูกไม้เลี้ยงก่อนนะครับ นี่จะเป็นชาวสวนแล้วนะครับ วันนี้รู้พิเศษนะครับ <laughs> กล้วยหอม กล้วยหอม
หอมเขียวค่ะ ประเทศจีนจะชอบ อันนี้คือจะปลูกที่จีนได้คน
ส่งให้ประเทศจีนนะครับ ปลูกต้นกล้วยหอมนะครับ นี่ต้นลองกองนะครับ นี่ต้นลองกองนะครับนี่
ลองกองยังออก
เป็นอภิบาลต้น นี่ซะก่อนนะปลูกกล้วย
อภิบาลต้นค่ะ
จะตัดต้นกล้วยออกบ่ครับอาจารย์
อันนี้
ครับมันสิได้กินไวได้กล้วยมันใช้เวลาบ่นาน
ค่ะ อันนี้ เกาลาเอ้ยอะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโด
นี่บ่ต้นมัน
อะโวคาโดค่ะ
นี่นะครับอะโวคาโดนะครับแต่ว่ามันยังต้นเล็กอยู่นะครับนี่
ต้นนี้เพิ่งปลูกปีที่สองค่ะ
ปลูกปีที่สองเนาะ
2 ปีท่วมหัวเลย
ถึงต้นละ50 กิโลบ่นี่ลูกมันเนาะ
ต้นหนึ่งประมาณ200ถึง300กิโลค่ะ
200 ถึง 300 กิโล ลองกองนะครับต้นหนึ่งนะครับ200 ถึง 300 กิโลนะครับ เด้อแต่ว่าออกแต่เดือนพฤษภานู่นนะครับ
ตั้งใจว่าคงจะเฮ็ดเป็นอีที่เป็นสวนป่าในอนาคต
เด้อนะครับ
แหละ
ถ่ายภาพไปให้ญาติโยมทางวัดบ้านเก่าบ่อได้ดูได้ชมนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา ชมสวนนะครับ
โอ้มีหยัง
แต่ว่าวันนี้นะครับนี่นะครับ
แต่ว่ามันมึนอยู่
แม่ขาวแม่ชีเข้ามาด้วยนะครับนี่นะครับญาติโยมที่มาด้วยกันนะครับ
เป็นเสาหนูจะปลูกพริกไทยในอนาคตหนูจะปลูก
เจ้าของสวนกำลังแนะนำนะครับ
ต้องไป
พื้นที่สวนนะครับ
อิหยังค่ะ
ใช่
ค่ะพริกไทย
ไม่รู้ว่าพ่อปาลมจะได้ดูหรือเปล่านะครับนี่นะครับ
เอาพริกไทยขึ้นลิ้นฟ้า
ถ่ายไปเผื่อพ่อใหญ่ปาลมนะครับ
นั่นล่ะครับ
คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
นี่เลยครับเป็นเชือก
พ่อใหญ่วิ่งนะครับ
สามารถทำตลาดส่งออกตลาดอบแห้งมันจะส่งออกได้ในอนาคต
พริกไทยเขาเริ่มปลูกแล้ว
ปลูกไว้เฮี้ยงกัน
ใส่ครับเขี้ยเป็นเขี้ยนี่บ่เพี้ยพริกไทย
พริกไทยนี่ครับ
เอ้า
เรียนจบมาก็เลยมาเริ่มเฮ็ดต่อจากพ่อเลย
28 ปีแล้วนี่เนาะ
ว่าผู้ไปเก็บผู้
นะครับสวน28 ปีแล้วนะครับนี่นะครับพร้อมกับเจ้าของสวนนะครับ
แต่ก่อนมันจะเป็น
ต่อ
สตอ
จาก
พอมันใหญ่แล้วก็เลยตัด
พ่อนะครับ ฝาก
ต้นสตอ
มรดกไว้ให้ลูกดูแลต่อนะครับ
ใหม่มาแทนคือเราจะบ่ให้สวนว่าง บอกแล้วแม่ว่าแม่จะฉีดยา
โอ้กล้วยงามดินมันดีครับ ดินมันแบบ
นี่ค่ะคุณครูน้อยไปถึงเรื่องกล้วย
ไปหาจับลงไปซอยดาวดินคือกัน
นะครับ แม่ชีคงจะมองดูใบกล้วยแล้วนะครับที่จะไปทำบายศรีนะครับ <laughs> โอ้ ดีๆเนาะเจ้าของสวนเท่านี้เนาะ สาธุสาธุ เออ
คุณครูเพิ่น